ไหนดูเพื่อนดิดูเพื่อนดิ เออก็นั่นแหละก็เหลือแค่กลุ่มเล็กละ ก็ไม่รู้ว่าเพื่อนไปไหนก่อนแต่ว่าเพื่อนนำมานะตอนเพื่อนกลุ่มนั้นขับเร็วนะแต่ว่าตอนนี้ก็ ยังไม่เจอกัน
สวัสดีครับ
อ่า
แม่งไม่ให้
ก็คือห้ามทวนคำถามต่ออย่างมั่นใจทันที
มา
อ่ะเริ่มกันเลยดีกว่า
ผมพร้อมแล้ว
กินเผ็ดได้หรือเปล่าครับ
มันถามเฮียอะไรวะ
ตอบ
ปตทดิฮะปตท
ด้วยความ ดีกันแค่ไหน กฎข้อแรกก็คือห้ามทวนคำถามนะครับระหว่างที่ฟังเพลงไปต้องตอบคำถามเราด้วยความมั่นใจโอเคตอบด้วยความมั่นใจ โอเค
Okay.
พิธีกรสาวของเราที่มีหน้าตาเป็นอาวุธของ จริงมีแค่นอนด้วยเดี๋ยวเรามาดูกัน
อืม
ก็ไม่เข้าใจว่า เป็นแค่ที่ไม่มีใครนอนแต่ทำไมทุกอย่างที่อยู่ในนี้แม่งพังหมดเลยครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ฝั่งนี้กันเองนะครับ
หืมอะไรตกเมื่อกี้ เออ ไอ้อะไรอ่ะ
อะไร
อย่าพี่
เตงมานี่
ตัง ตัง
สุดยอดว่ะ
Me not working hard. Yeah, right. Picture that with a Kodak. Or better yet, go to Times Square, take a picture of me with a Kodak. Took my life.